สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้คนเกษตรมือใหม่นะครับ จะนำเพื่อนๆมา ชมดอกมาชมดอกแบล็คเบอร์รี่นะครับ ซึ่ง ผมจะปลูกไว้ไม่นานนะครับปลูกไม่กี่เดือนนะครับตอนนี้นะครับ เขาเริ่มออกดอกแล้วครับเพื่อนๆนี่นะครับ อ่ะมาดูดอกกันนะครับดอกแบล็คเบอร์รี่ <laughs> ก็เพิ่งเคยเห็นครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ เพิ่งออกดอกนะครับดอกสวยเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่นะครับ แบล็คเบอร์รี่นะครับ ออกดอกมาแล้วหนึ่งช่อหนึ่งอ่าหนึ่งยอดนะครับยอดนี้ออกดอกนะครับ แต่ยอดอื่นยังไม่ออกนะครับ ยังไม่ออกเลย นะครับ ครับ ยอดโตนะครับยอดสวยนะครับเพื่อนๆ ปลูกมาไม่กี่เดือนครับ อ่าเริ่มหัดดอกหัดออกดอกแล้วนะครับ นี่ครับอพอดีผมได้ทำโครงให้นะครับ ทำโครงเสร็จนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ปลูกใกล้ๆกับต้นยางนะครับ <laughs> นี่ครับ ยอดสวยมากนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ครับ ก็ซื้อต้นพันธุ์มานิดเดียวนะครับ ประมาณ ห้าเซนนะครับห้าเซนติเมตรนะครับต้นพันธุ์นะครับ ก็ สั่งก็ซื้อมานะครับ ในราคานะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นหนึ่งนะครับ ต้นเล็กๆนะครับที่ซื้อมาปลูกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตอนนี้ก็ปลูกมาไม่กี่เดือนก็ออกดอกเลยนะครับ ออกดอกไวนะครับถือว่าไว แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่า ออกดอกเร็วหรือช้านะครับ ผมก็เพิ่งเห็นนะครับเพื่อนๆครับ ก็จะเลื้อยไปตามที่ ที่ทำให้นะครับที่ผมทำให้ ดอกสวยครับสวยมากครับ เพิ่งเคยเจอ <laughs> เพิ่งเคยเห็น <laughs> อ่า ครับผมคลิปนี้สั้นๆครับอ่าก็มาดูดอกแบล็คเบอร์รี่กันนะครับไม่รู้สายพันธุ์ไหนนะครับเพื่อนๆ อ่าถ้าเพื่อนๆอ่ารู้จักก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมก็เพิ่งปลูกนะครับ รู้สึกจะออกดอกไวนะครับมีอยู่ สองสาม ต้นนะครับที่ปลูกนะครับ อ่าคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม มาชมดอกแบล็คเบอร์รี่กันนะครับสวยๆนะครับ สวยๆนะครับผม คลิปนี้ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม